คริสตจักรชีวิตสุขสันต์มีสื่อดีๆมากมายสำหรับทุกท่าน รู้จักคริสตจักรของเราได้ที่ www.truelifeinchristchurch.com รู้จักผู้นำและเข้าใจหลักข้อเชื่อของคริสเตียน ตัวอยู่ไกลใจเดียวกันได้ ผ่านการรับชมการถ่ายทอดสดรอบนมัสการออนไลน์ในวันอาทิตย์ได้ที่นี่ เพิ่มเติมความเชื่อ รับการหนุนจิตชูใจผ่านคำพยานสมาชิกที่ยืนยันประสบการณ์ในพระเจ้า True Life Media ท่านสามารถศึกษาพระวจนะคำของพระเจ้าย้อนหลัง เพิ่มเติมความรู้ได้ที่นี่ ทั้งรูปแบบวิดีโอและ MP3
พระเจ้าทรงอยู่กับท่าน เวลานี้เป็นเวลา
สื่อเพื่อการอภิบาล รับคู่มือพัฒนาชีวิตในทางพระเจ้า ในรูปแบบอีบุ๊ก หนังสือเฝ้าเดี่ยว 45 วัน หนังสือคำอธิษฐาน คำเผยพระวจนะประจำสัปดาห์ รับการอภิบาลโดยตรงจากพระเจ้า เรียนชั้นพระวจนะเพื่อชีวิต ผ่านหลักสูตร e-learning สำหรับทุกท่าน สื่อเพื่อการประกาศ TLC Media รวมคำพยานชีวิตประสบการณ์ตรงจากพระเจ้า โดยสามารถแบ่งปันคลิปได้ในโซเชียลมีเดีย รู้จักพระเจ้ามากขึ้นผ่านห้องสมุดความรู้เพิ่มได้
พระเจ้ามีจริงหรือไม่
คริสตจักรชีวิตสุขสันต์สร้างชีวิตใหม่ในพระคริสต์เพื่อชีวิตที่สุขสันต์
เราขึ้นชื่อว่าเราเป็นคริสเตียนคริสเตียนคือพระคริสต์น้อยเราจึงต้องเป็นเหมือนพระคริสต์เอเมนไหมคะพระคริสต์ทำอย่างไรไม่ว่าเราจะเกิดอะไรขึ้นในชีวิตต้องถามว่าพระเยซูว่าอย่างไรพระองค์จะทำอย่างไรในเหตุการณ์นี้ เพราะฉะนั้นยิ่งคิดเหมือนพระเจ้ามากเท่าไหร่เราก็จะเป็นคนเหนือโลกมากเท่านั้นสถานการณ์อะไรจะไม่ทำให้เรากังวลเพราะว่าสิ่งต่างๆเหล่านั้นเป็นเพียงแค่จุดจุดหนึ่งแต่สิ่งที่เราตอบสนองต่อสถานการณ์ต่างหากที่สำคัญว่าเราเป็นคนแบบไหน มีความเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณก็คือการที่ไม่เพียงแต่เราเองนั้นคิดเหมือนพระเจ้าและดำเนินในหลักการของพระเจ้าแต่เราเองนั้นต้องรักษาหลักการและนำพี่น้องไปพร้อมเพรียงกันเห็นคุณค่าของความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน เลียนแบบองค์พระเยซูคริสต์ไม่ใช่ตามอย่างมนุษย์ที่ไปตามมนุษย์ทั่วๆไปไม่ได้ไปตามความสัมพันธ์แต่ตามอย่างคนที่ดำเนินตามพระคริสต์คือคนที่ตั้งใจเติบโตคนที่ตั้งใจเปลี่ยนแปลงชีวิตกลับใจไม่รักษาหน้ามากกว่ารักษาใจยินดีเปลี่ยนแปลงเพราะเราไม่สมบูรณ์ อย่าบอกว่าเรามีสไตล์ของเราตามแบบของเราไม่ใช่เราต้องตามพระคริสต์และทุกคนที่จะสามารถมองเห็นชีวิตของเราต้องเห็นพระคริสต์ในชีวิตของเราด้วยเราจะเป็นคนที่คนอื่นหมายตาว่าคนนี้แหละฉันก็จะเห็นชีวิตของเขาที่เดินติดตามพระเจ้า อย่าลืมว่าเราเป็นลูกพระเจ้าเราต้องเป็นเหมือนพระองค์เราเป็นชาวสวรรค์ทำราชกิจของพระเจ้าในโลกนี้แล้ววันหนึ่งเราจะกลับไปอยู่กับพระองค์และเราปรารถนาที่เราจะรับพระสิริของพระองค์ในวันสุดท้าย เรามองสิ่งใดเราก็จะพาตัวเองเป็นเหมือนสิ่งนั้นแต่ถ้าเรามองพระเยซูคริสต์มองที่พระองค์ เราก็จะเป็นเหมือนอย่างพระองค์เลียนแบบองค์พระเยซูคริสต์ให้เราเองมีชีวิตที่เป็นที่โปรดปรานของพระเจ้า